สวัสดีน้องๆทุกคนในเช้าวันศุกร์นี้ด้วยนะครับ วันนี้น่าจะได้ไปเรียนในวันสุดท้ายของสัปดาห์กันแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตหมวกใบนี้เลยนะครับ กับ Dog Den with Bone นะ และน้องๆคนไหนนะครับที่รอโค้ดจาก map นี้กันอยู่นะครับ วันนี้มีมาให้กันแล้ว สอง โค้ดเลย ไปลุยกัน map UGC Don't Move เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน มาอัปเดตแต้มกันหน่อยครับว่าตอนนี้ทุกคนเก็บแต้มกันได้เท่าไหร่แล้ว แล้วตอนนี้นะครับพี่อาร์ตเนี่ยเก็บได้ประมาณ เก้า ล้านแต้มแล้วนะครับ แล้วเราไปเช็คราคาหมวกน้องหมากันดีกว่านะครับสำหรับไอเทมตัวนี้นะจะมีมาให้เรารับเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นด้วยกันนะครับ และราคาซื้อขายในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านแต้มนะครับ อันนี้ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ความจริงแล้วมีอยู่ เก้า ล้านแล้ว แล้วถึงเวลาการเติมโค้ดของเราแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยครับทุกคน และโค้ดแรกในวันนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์คำว่า back cloud point นะครับ จะได้แต้มจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มนะครับ และในโค้ดที่สองนะครับให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์คำว่า code for you สองครับ จะได้แต้มทั้งหมดจำนวน สามแสน แต้มด้วยกันนะครับ วันนี้รับไปเลยครับ สี่แสนห้าหมื่น แต้มนะทุกคน และขอกำลังใจจากน้องๆทุกคนคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดให้กันด้วยนะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า